ทดสอบระบบ Phone Access Control หรือระบบการสั่งงาน ผ่านทางหมายเลขโทรศัพท์นะครับ ในที่นี้ก็จะประกอบไปด้วย จี เอส เอ็ม นะฮะโมดูลแล้วก็บอร์ดที่เป็นชุด controller นะครับ จะเป็นลักษณะของการทำงานผ่านการโทรศัพท์เข้ามายังหมายเลข ที่ เราใส่ซิมการ์ดไว้นะครับ โดยทำการ matching เบอร์ ซึ่งจะถูกโปรแกรมไว้ในตัวไมโครคอนโทรลเลอร์หากเป็นเบอร์ที่เราโทรเข้ามานั้นตรงกับค่าที่ได้ทำการ match ลงไปในตัว controller ก็จะให้เป็น output on ออกมานะครับ ถ้าเป็นในตำแหน่งของการโทรเข้ามาในในเบอร์ที่ไม่ใช่เบอร์ที่โปรแกรมไว้ก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้น ในเบื้องต้นเราจะลองทดสอบ โทรจากเครื่องซึ่งไม่ได้ถูกโปรแกรมไว้ก่อนนะครับ โทรเข้ามา ตำแหน่งของ แอล อี ดี ดวงขวามือสุดตรงนี้นะครับ จะเป็นลักษณะของการแสดงให้เห็นว่ามีคนโทรเข้ามานะครับ เป็นเพียง indicator ว่ามีการโทรเข้ามานะครับ ซึ่ง ระบบก็จะทำการ รับเป็นเสียงโทนที่ดังตืดตืดเนี่ยนะครับ สองถึงสาม ครั้ง แล้วจะทำการวางสายไปเองโดยอัตโนมัตินะครับ หากเป็นเบอร์ซึ่งไม่ได้ถูกโปรแกรมไว้นะครับ ก็จะเป็นเพียงแค่การวางสายธรรมดานะครับ ทีนี้เราก็จะลอง ทดสอบอีกเครื่องหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นเครื่องที่เราได้ทำการ โปรแกรมมาไว้นะครับ เราจะโทรเข้าไปดู เป็น เครื่องนี้นะครับ ซึ่ง เราได้ทำการโปรแกรมไว้แล้วนะครับ สังเกตดูนะครับ ตอนนี้มีเสียงดังตืดโทรเข้ามานะครับ ก็จะเป็นสัญญาณการ ringing นะครับ แสดงให้เห็นว่ามีคนโทรเข้ามาแล้วนะครับ จะดังอยู่ประมาณ สาม ครั้งนะครับ จากนั้นก็จะทำการวางสายไปเองพร้อมกับ มี output ติดขึ้นมาประมาณแป๊บหนึ่งนะครับ เป็น trigger เพื่อที่จะให้เราไปสั่งงาน ชุด control อื่นๆได้ต่อไปนะครับ